นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ ที่ร้านข้าวมันไก่เจ๊อ้อนะครับ ครับ เรามาเห็นจะๆในการสับเลยนะครับ ผม เนี่ยครับ มือไวนะครับ ก็ระวังนิ้วหน่อยนะครับ ผม เนี่ยครับดูนะครับ ใช้เวลาเพียงไม่กี่วินาทีนะครับลองทดสอบดูนะครับ ลองจับเวลาดูนะครับ ผม
น่องสี่อกสี่นะคะ
ครับผมดูนะห่อแรกนะครับ ว่าจะเร็วไหมครับ เดี๋ยวดูนะครับอ้าว
อย่าเพิ่งดีรอตักข้าวก่อนแล้วค่อย
อ๋อตักข้าวก่อนนะครับผม
นี่โอ้โห
เนี่ยนะครับ เจ้าของร้านข้าวมันไก่เจ๊อ้อนะครับ ผม เจ้ครับ
ทีนี้จะมากวนว่าทำไมเนี่ยไปคุยกันก่อนไป
คนนู้นก็น้องสาวข้าวมันไก่เจ๊อ้อนะครับ
มาแล้วนะเดินมาแล้ว
คนนู้นก็ที่ขากระเพกกระเพกก็คือผัวของข้าวมันไก่เจ๊อ้อนะครับ ผม
แต่
ครับครับขนาดขากระเพกยังมาช่วยนะครับ ผม
ทีนี้น้ำจิ้มยังไงคะรวมหรือแยก
รวมไปเลยครับผม นะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับ นี่นะครับผม โอ้โหเนี่ยฮะเนื้อล้วนๆนุ่มๆนิ่มๆเลยนะครับผม เนี่ยครับข้าวมัน
เอา 8ห่อก่อน
ครับข้าวมันไก่นี่ก็หอมจริงๆนะฮะโอ้โหแบบ ระดับจังหวัดแล้วนะครับผม น่าจะติดชาร์ตแล้วมั้งครับผม ลองดูนะครับ
ติดชาร์จน้ำมัน
โอ้นะครับผม
10
เดี๋ยวดูนะครับ ไม่กี่วินาทีเองนะครับผม
นี่ตักข้าวแล้วตักข้าวไหว
โอ้ตักข้าวก็เตรียมข้าวไปเลยครับ เดี๋ยวดูวิธีการสับนะครับผม พานิชแนลก็เลยอยากจะ
ยูทูบเบอร์
ให้เขาโชว์เลยนะครับผมดูนะครับห่อแรกทำอะไรครับคุณเจ๊อ้อครับ
เนื้ออกนะอกสี่นะ
ครับ จับเวลาแล้วนะครับผมดูนะครับป้าบป้าบป้าบนะครับผม
เอาเลือดเปล่าตรงนี้ ไม่เอา
สุดยอดเลยนะครับผม
เลือดไหมคะเอาเลือดไหมคะ
ก็ได้นะครับผม
ใส่ไหมคะใส่เนาะ
นะครับผม คือจะมือแกจะแม่นมากนะครับผมไม่เคยโดนนิ้วตัวเองเลยนะครับผม
โดนค่ะ
นะครับโอ้โหผมมารอตั้ง 2-3 ชั่วโมงแล้วนะครับ ยังไม่ได้เลยนะครับ ตั้งแต่เมื่อคืน
ถ้าไม่เอาลงช่อง YouTube นะมี
โอ้นั่นนะครับผม นู่นนะครับ ลูกค้ารอกันเยอะครับ โดยเฉพาะในเมืองเขามีการสั่งแก๊ปกันนะครับผม อันนี้เพิ่งซาซาแล้วนะครับ ก็ไก่วันละประมาณกี่ตัวนะครับเจ๊อ้อ
20 ตัวค่ะ
ประมาณ 20ตัวนะครับผมนะครับ น้องสาวเขาก็ คนใส่เสื้อน้ำเงินนะครับเขาชื่อคุณ อุนะครับผม สุดยอดแล้วนะครับผม ครับขอแนะนำนะครับข้าวมันไก่เจ๊อ้อนะครับ พานิชแนลครับ แค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ